คิดว่าของเรายังไงเนี่ยเราเด็กน้อยกว่าเพื่อนเนี่ย
พาใครมาครับน้องอั๋น
ไม่มี
พาเป็นเพื่อนครับเพื่อนสนิทครับ
เพื่อนสนิทสนิทนานยัง
สมัยไหนอันนี้
ตั้งแต่
อายุยังน้อยเนี่ย
ม.1 จนถึงณตอนนี้ครับเรียน
เพื่อนวัยเรียนเนี่ยว่างั้นเถอะ
ด้วยกันตลอดใช่ครับ
ไอ้คุณเรียนอะไรนิเทศหรืออะไรใดๆ
เรียนนิเทศครับ
เรียนนิเทศเพราะนั้นเพื่อนก็ต้องเรียนนิเทศด้วยนะฮะแต่อั๋นในข้อมูลบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนคนนี้เรียนไม่จบ
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
แสดงว่าเพื่อนมันออกแนวเด็กเรียนเหรอ
คือ ไม่ใช่คืออั๋นน่ะถ่ายหนังเรื่องแรกเนี่ยตอนม.6 แล้วคืออั๋นน่ะไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับด้านสอบเลย
เหรอ
แล้วคือเพื่อนผมคนนี้เรียนเก่ง
ครับ ครับ
ก็เลยแบบช่วยจบคืออั๋นเรียนสายฝรั่งเศส
ครับ
อาจารย์จะชอบให้ไปพูดหน้าห้องให้อาจารย์ฟังอะไรเงี้ย
จ้ะ
แล้วก็แบบอั๋นก็คืออั๋นไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะให้เพื่อนคนนี้โทรศัพท์อยู่ข้างหลังแล้วอั๋นก็ใส่ small talk ด้านหนึ่งแล้วก็คุยกับอาจารย์
โอ้โหนี่ฉลาดเกมโกงเลย ดูหนังเนี่ยฉลาดเกมโกงโอ้โหโอ้โหไอ้น้องเทคนิค
เอาตัวรอดนะเนี่ยใช่ใช่
ฉลาดเกมโกงจริงๆมันเลยจำเป็นจะต้องไปเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนไป
ฉลาดเกมโกงจริงเลย
อ่ะไปเรียนแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนว่าในเมื่อไม่ได้ทั้งคู่ไม่ได้ต่อมหาลัยไม่ได้เพราะว่าคือนัดเขาเนี่ยเก่งแต่เขาเก่งดนตรีเขาจะเข้าดนตรีอย่างเดียว
เรียนต่อมหาลัยเดียวกัน
จ้ะจ้ะ
แล้วคืออั๋นก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอา
เขาก็อยากเรียนดนตรี
เพราะเราไม่ได้ดนตรีเดี๋ยวเราไม่จบ อั๋นก็เลยบอกเฮ้ยงั้น
เดี๋ยวไม่ได้ดนตรีเดี๋ยวไม่จบ
ใช่เพราะ
แล้ว ล่ะ
ไม่คือเรารู้ศักยภาพเขาไง
เหรอ
เพื่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับชื่อนัท
นัดไงเพื่อนชื่อนัด
ชื่อนัท โอเคไปเจอกันเลยนะ
โอเค มา
ครับผม
นัทเพื่อนอั๋นครับ
ครับเพื่อน
สวัสดีครับ
แหม
สวัสดีครับ
ตอนเล่านึกว่าจะใส่แว่นเด็กเรียน
เฮ้ย
ไม่
นี่ลุก
เล่าจินตนาการซะพี่แบบว่าเฮ้ยแบบว่าไอ้นัทที่มันเรียนเก่งมันแกดแพดมันทำงานเฮ้ยดูหน้าพี่แก้มดูหน้าพี่แก้มดูหน้าพี่แก้ม
ไม่คืออย่างที่ปูไปไงว่าเขาเก่งดนตรี ที่เขาจะไปเข้าคณะดนตรีครับ
ผมเรียนเก่งจริงครับ
เก่งจริง
ครับครับครับ ออกมายืนยันนะพี่ครับผมเรียนเก่งจริงนะครับผมเรียนเก่งจริงแล้วตอนนี้ทำอะไรที่ไหนยังไงเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วครับ
เรียนจบแล้วเพื่อนจบยัง
เพื่อน
จบแล้ว
รู้สึกไหมว่าเพื่อนเป็นภาระเรา
รู้สึกว่า ก็เปลี่ยนชีวิตผมเลยดีกว่าครับ
เปลี่ยนชีวิตนะ
ถึงขั้นไซโคเปลี่ยนมหาลัยกันเลย
ตอนแรกคุณจะไปเรียนมหาลัยอะไรตอนแรก
ตอนแรกผมอยากจะเอ็นพวกเข้ามหิดลอะไรพวกนี้เป็น
เพราะว่าดนตรีเราเล่นดนตรีอะไรเก่ง
ใช่ใช่ เล่นกีตาร์กับกลองครับกับกลองชุดครับ
เล่นกีตาร์กลองชุด
ครับ
แต่เขาอยู่โรงเรียนเขาจะป๊อปกว่าอั๋น
ป๊อปกว่าเอา
คือเพราะเขาเป็นนักดนตรีไงครับ
มันด้วยหน้าตาฮะ
เราชอบเหมือนกัน หน้าตาเฮ้ยแต่หน้าเขาเท่ไง
คือแรกๆและ
หน้าเขาเท่นะ
ช่วงแรกที่ผมจะกินขาดอั๋นนะ
เอา
ผมเล่นดนตรีไง
เฮ้ยพี่ก็เชื่อไงพี่ก็เชื่อนะ
อันนี้สายตัวดำเตะบอล
จริงอ่ะ
ใช่
เขา
อันตัวดำเตะบอลเหรอ
เป็นนักบอลใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้ว
โอ
สาวๆก็เอ้ยเล่นดนตรีได้อะไรอย่างเงี้ย
้ เราก็เท่ว่างั้นเถอะ
ผมก็จะนำกว่าหน่อย
มา
พอมันเข้าวงการเท่านั้นแล้วผมก็ก่อยเลย
ได้เลย
คุณเคย เปลี่ยนคณะเพราะเขาตอนนั้นคุณอยากไปเรียนไม่โดนเป็นมหาลัย
เปลี่ยนมหาลัยเลยเปลี่ยนมหาลัยเลย
ใช่
เขาทำยังไงครับ
คือวันนั้นมันเป็นเหมือนวันที่มัธยมแล้ววันไปดูเกรด ที่โรงเรียนแล้วเสร็จแล้วพ่อแม่ก็ปะแม่แม่แม่เจอกันแล้วเสร็จแล้วพอผมกลับมาคุยกับแม่แม่ก็เหมือนเขาเอาไปไซโคแม่ผมว่าให้ไปเรียนกับเขาที่ศรีปทุมไปเรียนนิเทศ
แม่ก็เดินเชื่ออั๋น
เชื่อโอ้โหเชื่อสุดใจแล้ว
ทำไมแม่ไม่เชื่อนัทล่ะ
<laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วเหมือน เขาอาจจะ ตอนที่เล่นดนตรีเขาอาจจะไม่ค่อยได้สนับสนุนผมขนาดนั้น
ดนตรีอะไรใครจะมีความ
ใช่
อาจจะสมัย
รู้สึกว่าเฮ้ย
เหมือนว่ามองระยะยาว
ก่อน
เป็นนักดนตรีแล้วจะไงวะ
อะไรผมมาคิดตอนนี้ใช่
ตอนนี้ทำงานอะไร
มัธยม อะไรนะครับ
นัทตอนนี้ทำงานอะไร
ผมทำเบื้องหลังเป็นพวก editor ครับฟรีแลนซ์ครับ
อ๋อ
ตัดต่อ
ตัดต่อทำงานตัดต่อผมบอกคำถาม
ใช่
หมดแล้วครับเชิญครับ
ว่าไงครับลูกพี่
ไม่ถามผมไม่ว่านะไม่ถามแล้วหน้าตาไม่มีความมั่นใจเลยนะ
ผมก็ไม่รู้จะถาม
เหมือนไม่มั่นใจ
มันไม่มั่นใจมันไม่รู้จะถามอะไรด้วยอ่ะมันแบบ
อ่ะโอเคไม่ถามงั้นตอบกันเลยดีกว่า
ไม่ถามลุยเลยครับน้องคนนี้คือเพื่อนสนิทตั้งแต่มัธยม
ไม่รู้อ่ะ
ตัวจริง
ดูอันนี้ดูไม่รู้
หรือสับขาหลอกครับ
อันนี้ทุกคนบอกเลยไม่ออกเลยดูไม่ออกเลยไม่แน่ใจ
หน้าตาไม่มีความมั่นใจ
ไม่แน่ใจตัวใครตัวมันแล้วอันนี้
เสียงแตก ยก
ตอบว่า
ไอ้เฟิร์นไปคนเดียวเว้ยไอ้เฟิร์นไปคนเดียว
โอ้ยอันรอด
บอล
ไอ้เฟิร์นไปคนเดียวเว้ย
เลย
อันรอดแน่นอน
อ่านรอดแล้ว
อันรอดแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เฟิร์นหนูบอกสับขาหลอกคนเดียวเหตุผลเพราะ
ไอ้เฟิร์นไปคนเดียว
หนูไม่เชื่อใครง่ายๆ
เอาโอเค
อีกแล้วเหรอสองซี่นะเราอ่ะ
คืออันนี้คือไม่รู้จะมีอะไรยืนยันว่างั้นเถอะ
ผู้ชายหน้าตาดีหลอกหนูไม่ได้หรอก
เนี่ย
แต่เลือกจริงเพราะอะไร
น้องแก้ม
ที่เลือกจริงเพราะดูแบบ ก็ดูใช่ดูบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดูโอเคดูเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นไปได้ น้าพวงทำไมเชื่อ
แล้วพวงเหตุผล
ฮะ
มีไหม
แต่ผมเชื่อนะ
หรือเดาเอา
ก็ดูแบบ
ไม่เดา
ไม่เดา
ผมมั่นใจว่าเขา
ความสนิทสนมการ acting ของเขาการ
ครับ
action ของเขานี่
เขาคงไม่มีอะไรที่ เอ๊ะพูดยังไงนะ
คือเขามีสนิทสนมเนี่ยไม่น่ามา
ผมสังเกต
ไม่
สนิทจริงๆ
แกล้งหรอกไม่เสแสร้งไม่เสแสร้ง
ไม่เสแสร้ง
ดู
อ๋อนึกว่ายา
ผม
จริง
หมดฤทธิ์
ว่าสนิทจริงเพราะปุ๊บมาไอ้นัดอะนัดออกมาก่อนปุ๊บอะพอเห็นหน้าอั๋น
ครับ
เออดูแบบ
ปุ๊บได้
ทักทาย
เอาละเดี๋ยวเราเล่นกันนะเราว่าเฮ้ยอันนี้ต้องเพื่อนกันเลยอะส่งซิกกันแบบเฮ้ย
เขาเห็นแล้วผมเห็นนะ
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราสู้กันนะเราเป็นทีมเดียวกัน
ใช่เปล่าพี่วิลลี่ใช่เปล่า
ไม่รู้ไงพี่ก็คิดเยอะ
โอเคมาลุ้นกันถามคุณอั๋นครับคนนี้คุณนัทเพื่อนสนิทของคนคบมาตั้งแต่มัธยมจนปัจจุบันจริงหรือสับขาหลอกครับ
ไม่
ตอบว่า
สับขาหลอก
เก่งอ่ะ เก่งมากน้องเก่งมากหลาน
หนูเจ็บจากอาม่ามาเยอะ
พี่เสียใจด้วย
จริงอ่ะ
แก้มได้3ครับ
แกเป็นใคร
ส่งแกใช้คำว่าแก
แนะนำตัว
คุณเป็นใครเนี่ย
ครับผมชื่อนิกณดลบุญยนิตครับ
ณดลบุญยนิตคุณทำอะไรที่ไหนบอกมา
ตอนนี้ผมเป็น hair stylist อยู่ที่ชลาชลสยาม
ว้าว
ตัดผม hair stylist
ที่สยามที่สยาม
หนูบอกหนูดูเป็นนิเทศอ่ะ
เก่งมากเก่งมากเล่นเนียนมากแล้วแบบว่าเฮ้ยผมก็ยังคิดว่าเขาคือตัวจริงนะเฟิร์นถามจริงทำไมบอกสับขาหลอกไม่เชื่อ
เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นไม่เชื่อ มันไม่รู้มันมีอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะแล้วเฟิร์นก็รู้สึกว่าเขาแบบว่าเขาเล่นดีอ่ะเขาแบบว่าออกทีวีบ่อย
พูดได้
ดู
คือง่ายเลย
เฮ้ยอันนี้รู้สึกมั่นใจ
พี่อย่างนี้ทำไมไม่บอกอ่ะ
โอเค
ขอบคุณมากครับน้องนิกของเรานะครับ
ไปตัดผมกับเขาได้นะ
นิดนะฮะช่างผมนะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราไปบ่อยแต่เราไปสาขาทองหล่อ
ไปพบกับนัทครับเพื่อนอั๋นตัวจริงครับ
ผมอยากจะบอกว่าเขาเกิดว่าอะไรคนนี้เป็นเด็กเรียนถ้าไม่มีเขาไม่มีนัทอั๋นไม่จบเราไปจินตนาการเลยพอไอ้นั่นเดินมาเฮ้ย
ไม่ใช่เพราะว่าแกมีเพื่อนแบบที่เป็นเด็กเรียนแต่ว่าสักหรือเจาะหูใหญ่หรืออะไรเงี้ยเยอะเพราะเด็กศิลป์มันเป็นอย่างนั้นเยอะ
ดูหนังซีรีส์ฝรั่งเยอะไง
ทำไม
ไอ้พวก genius มันจะแบบมีสัก
ไม่
ทำอะไรเยอะแยะ
แต่บอกก่อนว่าไม่ได้ใช่เด็กเรียนทั้งคู่คืออยู่ห้องเกย์แต่เขาแค่
เป็นเกย์เหรอ
ไม่ใช่
พี่นึกว่าเดี๋ยวนี้เขามีแยกเป็นห้องเกย์เลย
ห้องเกย์ห้องกระเทย
แต่คือนัท
ห้องเกย์กระเทย
เขาแค่อาศัยความขยัน
แต่เขาขยันกว่าเรา
ใช่คือเราคือไม่ได้เหมือนขยันแต่เขามีชั่วโมงเรียนที่เยอะกว่าเรา
อ๋อเราไปต้องทำงาน
ใช่
แกขี้เกียจว่างั้น
เฮ้ยเดี๋ยวถามจริงเป็นนักดนตรีไหม
เป็นนักดนตรีครับ
เป็น
ชอบเล่นดนตรีแล้วอยากเรียนมหิดล แล้วทำไมเฮ้ยเราไม่เถียงแม่วะตอนที่แม่บอกว่าให้เราไปเรียนกับอั๋นเถอะ
เขาไปคุยไงกับแม่ไม่รู้ครับเขาไปคุยกันแล้วผมก็อ่ะไหนๆก็เรียนกับมันไหนๆก็เรียนด้วยกันแล้วก็เรียนให้จบไปเลย
แล้วความฝันเรื่องการเป็นนักดนตรีเราอะ
ไม่เป็นไรเผื่ออนาคตครับอนาคต
อ๋อเหรอแล้วตอนนี้ได้เล่นดนตรีไหมเป็นนักดนตรีไหม
ไม่ได้เล่นเลยครับมาหันเอาดีทางตัดต่อเลยครับ
โอเค
ขอบคุณตัวจริงของเราครับณัฐภูมินพคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาซี่นี้ไหม
ไม่สวยอ่ะ
ริมซ้าย
นี่
ยังจะหวังสวยอีกเหรอ
ไม่สวยเอาฟันข้างล่าง
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้
จะเอาสวยแกตอบไม่ถูก
อยากสวยก็ตอบให้มันถูกดิ
ใช่ก็หัดต่อให้มันถูกเหมือนเฟิร์นสิจะได้สวย
อย่านะอย่านะชั่วโมงนี้วิญญาณนักวอลเล่จะกลับมานะเฮ้ย
นี่ถ้ามีข้อนะจะเข้าลูกกระเดือกอยู่แล้วเนี่ย
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
อย่าลงมานะ เดี๋ยวมันโดนริมปากเอาขึ้นไว้เอาขึ้น เก่งไว้เก่งไว้ไม่งั้นมันโดนจับไว้จับไว้
พี่ลี่แล้วพี่ลี่ก็เอาฟันอย่างนี้ไปตัดริบบิ้นงานเปิดอบตด้วยนะ
เดี๋ยวโดนเลยพี่ป้า
งานเปิดผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล
ชอบ